ข่าวแรกของเรานะคะ จะพาไปดูดาราสาวที่เราน่าคุ้นๆอายุแค่
ว้าว ค่ะ
12 ปี แต่ว่าอยู่วงการมายาวนานมากนะคะ นั่นก็คือน้องอินเตอร์
อืม โอ้โหโตเป็นสาว
รุ่งรดานะคะก็บอกเลยนะคะว่าคือเราก็เห็นตั้งแต่น้องเด็กๆเนาะ
จริงค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่ม.1 แล้วค่ะอายุ 12 ขวบค่ะ ก็บอกว่าเป็นแบบว่าสาวม.ต้นแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็เรียนเข้มข้นมากขึ้นนะคะไปฟังน้องอินเตอร์เขาเล่าดีกว่านะคะวัย
ค่ะ
12 ขวบเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะ
อืม
ฟังเลยค่ะ
ขึ้นม.1 แล้วค่ะช่วงนี้ใช่
เป็นยังไงบ้างชีวิตสาวมัธยม
ก็เรียกว่าเข้มข้นเลยค่ะ เพราะว่าต่างจากประถมอยู่นะ เพราะว่าเรียนเข้มข้นขึ้นเรียนหนักขึ้นค่ะ
หนักแค่ไหน
คือน้องเตอเรียนสายวิทย์คณิต เลือกสายวิทย์คณิตอะไรอย่างนี้ก็จะเรียนเยอะกว่าหนักกว่า EP ที่เราเคยเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็จะแบบเน้นวิทย์เน้นคณิตอะไรอย่างเงี้ยเรียนลึกๆไปเลยใช่ เพราะว่านะเตอยังเลือกคณะไม่ได้ว่าเออจะไปเรียนคณะอะไรก็เลยแบบรู้สึกว่าเรียนเยอะๆไว้ให้มันแบบว่ามีหลาย choice จะได้แบบเอ้ยเลือกได้หลาย ๆ อันอะไรอย่างเงี้ยแบ่งได้อยู่ค่ะ แต่ก็เริ่มยากขึ้นแล้ว เพราะว่าเรียนมันก็จะแบบไม่ใช่พื้นฐานแล้ว ตอนนี้ก็คือจะแบบเน้นด้านวิทย์ด้านคณิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้มข้นมากขึ้นก็เลยต้องแบบว่าโฟกัสกับการเรียนมากขึ้นเหมือนกันก็ตอนนี้คุณแม่ก็จะเริ่มปล่อยแล้วให้ลองแบบ manage เวลาเองอะไรเงี้ยอย่างเมื่อก่อนอ่ะคุณแม่ก็จะคอยบอกว่าเอ้ยทำการบ้านนะอ่านหนังสือตอนนี้ทำการบ้านตอนนี้จด short note ตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คุณแม่ก็จะเริ่มให้ทำเองและลองแบบคิดเองสิว่าเอ้ยพักเนี่ยเราควรทำอะไรเล่นโทรศัพท์หรือว่าแบบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะเริ่มปล่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกอ่ะพอรู้สึกว่าเขาปล่อยอ่ะก็เอ้ยก็ดีก็เอ้ยชิลเหมือนกันแต่สักพักพอแบบเฮ้ยเราชิลแล้วเอ้า เกิดปัญหา เอ้าเขาจะสอบแล้วเรายังไม่ได้ทำการบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มรู้แล้วว่า อ๋อ โอเค เราก็ต้องทำอย่างนี้นะ ควรจะใช้เวลาตอนไหนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอได้มาก็คือแบบเห่อเลยช่วงแรกๆไถเลย จนแบบคุณแม่ต้องควบคุมเวลานิดนึงว่า เอ้ย เอาวันละเท่านี้นะ แบบตอนนี้ก็คือจะมีการ manage เวลาในมือถือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบล็อกอะไรอย่างงี้ ก็คือให้แบ่งเวลาให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ดีใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าเอ้ยหนูโตเป็นสาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากให้เป็นแบบเด็กๆของพี่ๆทุกคนเหมือนเดิมใช่
ยังไงยังอยาก keep energy เด็กน้อย
ใช่ก็อยากแบบว่าเป็นเด็กน้อยของพี่ๆทุกคนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยยังไม่อยากให้คิดว่าเอ้ยโตแล้วเป็นสาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าพี่ๆนักแสดงหลายคนก็แบบเอ้ยไม่กล้ากอดไม่กล้าเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยพอรู้สึกว่าเอ้ยเราโตแล้ว แต่ก็ไม่เลยก็คือยังแบบคุยเล่นกันได้เหมือนเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเวลาไปคุยกับผู้ใหญ่หรือแบบว่าเขาชวนคุยเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเธอพูดเหมือนผู้ใหญ่จังเหมือนไม่คุยกับเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้าเหรอก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบบางทีการพูดของเราอ่ะมันก็จะเหมือนแบบผู้ใหญ่พูดอะไรเงี้ยหลาย ๆ คนก็ทักว่าโอ้โหทำไมพูดดูเป็นทางการจังเลยอะไรเงี้ยเอ้าเราก็เอ้าเหรออะไรเงี้ยพูดเราพูดไม่เหมือนเด็กเหรออะไรเงี้ยก็จะมีคนทักบ่อยเวลาที่แบบเราไปคุยเล่นด้วยหรือเขามาคุยเล่นกับเราเขาแบบทำไมเหมือนคุยกับผู้ใหญ่เลยอะไรอย่างงี้ใช่ ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ ละครนักตบบ้านโคกปังค่ะ รับรองนะคะว่าทุกคนเนี่ยดูเรื่องนี้จะต้องครบรสแน่นอนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ทีมนักตบบ้านโคกปังด้วยนะคะ
ส่วนงานแสดงน้องยังรับเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แบ่งจัดสรรเวลาในการทำงาน แล้วก็เรียนแบบลงตัวแน่นอนค่ะ